สวัสดีพี่น้องปองป่ายผู้ติดตามทางเพจ Facebook เซียงอึ่งเที่ยวเลย Channel มื้อนี้พาพี่พาน้องไปเลาะอำเภอปากชม จังหวัดเลยคือเก่าฮะแนวพี่น้องไปชมวิวแม่น้ำโขงอำเภอปากชมงามงามเป็นอำเภอที่สองต่อจากอำเภอเชียงคานที่ติดแม่น้ำโขงนะแม่น้ำโขงไปติดเชียงรายแล้วก็เลี้ยวเข้าประเทศลาวจังมาโผล่ภาคอีสานอยู่จังหวัดเลยนี่เป็นบ่อนแรกก็อำเภอเชียงคานเป็นอำเภอแรกอำเภอปากชมเป็นอำเภอที่สองไปชมวิวลานค้าสวัสดิการหิมแม่น้ำโขงของอำเภอปากชมวิวงามงามพูนะเป็นเหตุสกายวอล์กเข้าไปพร้อมพี่น้องไปชมวิวมอมอกันพวกนั้นมีตุงมีอะไรประดับประดาผู้ได้มาเชียงคานแล้วก็เลยมาเสียปากชมเนี่ยเด้อมาเที่ยวปากชมเนี่ยเด้อมาชมวิวแม่น้ำโขงสวยบ่แพ้กันก็แล้วกันละพี่น้องพูนะพูนะพูนะเห็นภูเขาบ่ฟังสปปลาวนะโอ้ โห พูนะ พี่น้องงามบ่ แม่น้ำโขงนะกว้างใหญ่ไพศาล มหานาทีสี่พันดอน แม่น้ำนานาชาติเขากะว่านี่นะพูนะอุ้ย แม่น้ำโขงนี่ตรง ตรงข้ามจะเป็นเขตเมืองหมื่นแขวงเวียงจันทน์เด้อนี่นะแขวงเวียงจันทน์เด้อสนคามก็แขวงเวียงจันทน์เมืองหมื่นก็แขวงเวียงจันทน์พี่น้องน้ำโขงหมองปักสมในสิกว้างใหญ่ไพศาลก็จุดนี้เนี่ยจะกว้างมากๆเลยคุณภาษาไทยยังดีกว้างมากๆ <laughs> เขาเจ้าก็มานั่งจิบกาแฟมานั่งชมวิวมานั่งพักผ่อนหย่อนใจกันก่อนนี้เป็นมองมองมองพัก พักพักจิตพักใจพักกายมองนั่งเสามีแหงนั่งชมวิวมองจิบกาแฟนี่นะร้านค้าสวัสดิการของอำเภอปากชมพุนะพุนะโอ้ยเบิ่งวิวพี่น้อง โอ้ยอ่อนสอนให้ระเบียงก็งามให้ โอ้ยงามเก่งงามเก่งพี่น้อง อืมพุนะเพิ่นมีการถ่ายเอกสารเป็นเหตุงามอันนี้เป็นพญานาคพญาอนันตละนาคาธิบดีผู้เป็นปกปักรักษาแม่น้ำโขงแถวอำเภอปากชมนี่นะจากหน่อยเอาสิลงไปชมวิวข้างล่าง อันพญานาคนี่ก็งามงามก็น่าสถาเกงองค์สีขาวพี่น้ององค์สีเงินนี่นะ อันนี้ให้เบิ่งข้างเทิงไปก่อนนี่นะ โดมนี้ก็งามนี่โดมนี้เพิ่นสิมีขั้นบักเบงมีพานพญานาคอะไรที่เป็นเคียงเส้นเคียงไม้พญานาคอนันตละนาคาธิบดีนะ วิวพุ่นนะโอ้ยค่อยอ่อนสอนวิวให้ แม่น้ำโขงยังมางามกระดอกกระเดียแท้แม่น้ำโขงปักสมพี่น้องเพิ่นงามมาตั้งแต่ปะ ตั้งแต่เสียงคานเลยมานี่ก็งามตลอดก็มาฮอดฮัดเบียนี่ก็งามงามมาฮอดโคกเหล่าเนื้อโคกเหล่าไตโคกไผ่ฮัดเบียงามเบิดพี่น้องโรงพยาบาลล่างโรงพยาบาลปักสมก็งามงามเดี๋ยวคลิปหน้าไปเบิ่งต่อ